เบิ้ล ครับครับนั่นแหละเขาตีเขาตีอ่ะดันเข่ามาด้านหน้าน้องบุริตตั้งฐานนะครับอย่างนี้ มือซ้ายคอยเหวี่ยง อ่า เอานะดูครูนะหนึ่งสองสามสี่ มือขวาไม่หล่น อ่ะดันสะโพกมาด้านหน้านี่ดันเข่ามาด้านหน้า เอาใหม่พับเท้าด้วย อ่ะดันตรงๆตี นี่อ่าเอาใหม่นะน้องบุริตเข่าให้โดน อ่าอย่างนี้มือขึ้นเอาไหม ตีอ่าอีกที ตีอ่าดันสะโพก ตีอ่าอีกรอบ ตีศอก ตีไม่แรงตีศอกซ้ายตีศอกกลับ
เมื่อกี้ศอกขวา
เฮ้ย ครูลืมเตะตามบังอุ้ย เอาใหม่เอาใหม่ บังอุ้ยเอางงงง ข้างนี้นะเอาจริงๆไม่หลอกนะ เออเอาก็ครูบอกแล้วว่าข้างนี้ครูไม่ได้หลอกเลยเนี่ยถูกไหม
เฮ้ยเรา หลอกจนมึนแล้ว
อ่ะอีกรอบนึงนะครูจะเตะข้างนี้นะให้น้องผู้ดิดบังหนึ่งสอง อ่ะเห็นไหมด้านไปด้านข้างดิ
หัวเราะน่ารัก
เอาไหม หนึ่งสองสามเอา บังข้างนี้
เอาดีๆดิเอาดี
บังหน้าแข้งของด้านข้างเอาไหมข้างนี้นะหนึ่งสองสามอี ครับอ่าบังอีกอีเตะ มือตกต่อยไอ้ฮุก อีต่อยไอ้เตะครับเตะขา ตึ๊บหนักๆครับต่อยไอ้ฮุกไอ้ ไอ้เตะ ไป เตะแน่นมาก แรงมากแรงมาก
แล้วคนคนคนนั้น